นะครับ พรามโนว่าพราหมณ์ตรงนี้ก็ขึ้นมานะครับปุจฉิสติขึ้นมาหลังนิพพัตโตสีนะครับ ปุจฉิสติจักถาม อิติว่าตวังว่าท่านนิพพัตโตเป็นผู้บังเกิดแล้วกูหญิงณที่ไหนอติย่อมเป็นอิติดังนี้ ตรงนี้ก็เทวปุตโตเข้ามาอีกนะครับ เทวปุตโตอ่านว่าเทพบุตร อาจิกิตติจักบอกอิติว่าอาหังนั้นว่าเรานิพพัตโตเป็นผู้บังเกิดแล้ว ตาวติงสะภวเนในภพชื่อว่าดาวดึงอามหิย่อมเป็นอิติดังนี้ ประโยคนี้มีวุตเตอยู่นะครับ การแปลประโยควุตเตครั้งแรกขึ้นวจเนมาวจเนครั้นเมื่อคำอิติว่า ตะวังเอาประโยคข้างหน้านี่ครับมาใส่ให้ครบประโยคของประโยคนี้นะครับ ตะวังอันว่าท่านกัตตวากระทำแล้วกรรมมังซึ่งกรรมกิงอะไรนิพพัตโตเป็นผู้บังเกิดแล้วตาวติงสะภวเนในภพ ชื่อว่าดาวดึง อติย่อมเป็น อิติ ดังนี้เตนะพรามเนนะอันพราหมณ์นั้นวุตเตกล่าวแล้วประโยคนี้ประโยควุตเตต้องขึ้นอันเข้ามาทุกครั้งนะครับ อาจิกกิตติ เทวปุตโต ตรงนี้นะครับขึ้นประธานเข้ามาเพราะไม่มีประธานตรงนี้เข้ามานะครับให้ให้รับกับกิริยาตัวนี้ เทวปุตโตว่าเทพบุตรอาจิกิตติจักบอกนิพพัตตภาวังซึ่งความที่แห่งตน เป็นผู้บังเกิดแล้วขึ้นอัตโนเข้ามานะครับ จิตตปสาเทนะเพราะความเลื่อมใสแห่งจิตมายิในเราพรามโนว่าพราหมณ์ปุจจิสติจักถามมังซึ่งเราอิติว่า สัตตานว่าสัตว์ทั้งหลายขึ้นสัตตามานะครับ นิพพัตตานามะในลักษณะเช่นนี้นิยมแปลรวบนะครับด้วยอำนาจตรงวิเศษณะตัวนี้นะครับตะปัจจัยตัวนี้ ชื่อว่าผู้ผู้มาจากตรงนี้นะครับชื่อว่าผู้ยังจิตให้เลื่อมใสแล้วในพระองค์บังเกิดแล้วในสวรรค์ อัตถิมีอยู่หรืออิติดังนี้ นะครับตรงนี้ลักษณะการแปลรวบนะครับมีตวาปัจจัยตัวนี้วางอยู่ข้างหน้าศัพท์ตัวนี้เป็นตะปัจจัยต้องแปลรวบมาหาตัวหน้าก่อนแล้วก็ย้อนกลับมาแปลตัวนี้นะครับ อะทัสสาหังตัดบทเป็นอัฏฐะบวกอัสสะบวกอหังอัฏฐะตัวนี้เป็นเลขในเช่นเดียวกันก็ขึ้น ภาเวสันเตเข้ามานะครับ อัฏฐะภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่อหังอัน ว่าเรา วัตวาตัวนี้ครับวัตวากล่าวแล้วอิติว่า นะครับ ต่อมาเป็นประโยคตรงนะสักกาคณายะปริฉินทิตุงภาวะวาจกตรงนี้ขึ้นคำว่าเกนะจินะครับเป็นประโยคที่เลขในซ้อนเลขในกันอยู่นะครับตรงนี้ซับซ้อนมากนะครับ เกนะจิอันใครๆนะสักกาไม่อาจปริฉินทิตุง เพื่ออ่านกำหนดคณนายะด้วยการนับอิติว่าสตานิวาอันว่าร้อยทั้งหลายหรือสหัสสานิ วาหรือว่าอันว่าพันทั้งหลายสตะสหัสสานิวาหรือว่าอันว่าแสนทั้งหลายเอตกานิมีประมาณเท่านี้ อิติดังนี้อิติดังนี้สองครั้งนะอัสสะ พรามนัสสะแก่พราหมณ์นั้นภาสิสามิจะกล่าวคาถังซึ่งคาถาธรรมปเท ในธรรมบท คาถาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถา ธรรมาภิสมโยอันว่าอันรู้ตลอดเฉพาะซึ่งธรรมภวิสติจักมีปานะศาสานังแก่พานแห่งสัตว์ผู้มีลมปานทั้งหลายจตุราสีติยาแปดสิบสี่ แปดหมื่นสี่พันนะครับ มัตตกุณตลีอันว่ามานพชื่อว่ามัตตกุณตลีโสตาปันโนเป็นพระโสดาบันภวิสติจักเป็น ตถาที่อยู่ในเลขในเนี่ยนิยมเอาแปลว่า อันว่าอย่างนั้นแล้วก็ใส่คำว่าคือว่าเข้าไปคือแปลสองครั้งนะครับ ตถาอันว่าอย่างนั้นตถาคือว่า พรามโนอันว่าพราหมณ์อาทินนะปุปโก ชื่อว่าอาทินนะปุปกะโสตาปโนขึ้นมานะครับเป็นพระโสดาบันภวิสติ จักเป็น ธรรมยาโคอ่านว่าการบูชาซึ่งธรรมมหาเป็นคุณใหญ่ภวิสติจักเป็นนิสายะเพราะอาศัยกุลบุตรตังซึ่งกุลบุตรอิมังนี้ อิติ ด้วยประการราชนี้อิติดังนี้นะครับอิติตรงนี้แปลว่าด้วยประการชนี้นะครับเพราะเห็นชัดเจน นี่ครับที่ว่ายัตตวาตั้งแต่ตอนแรกนู้นตั้งตอนอิทังทัสสะนะครับใช้ยัตตวาตรงนี้เปิดมาหาเลขในนะครับ เปิดมาหาเลขในตรงนี้ อ่าบางสถานที่บางสำนักก็แปลอิทังอัตสะได้เห็นแล้วซึ่งเหตุนี้ว่าเข้าอิติศัพท์ตรงนี้ก็มีแล้วยัตตวาตรงนี้แปลว่า ครั้นทราบแล้วนะครับก็ให้นักศึกษาใช้วิจารณญาณ ปุณณทิวเสในวันรุ่งขึ้น กะตะสรีระปฏิชักขโน ผู้มีการประคับประคองซึ่งพระสรีระอันทรงกระทำแล้ว มหาภิกขุสังฆปริวุโต ผู้อันหมู่แห่งภิกษุใหญ่แวดล้อมแล้วปวิสิตวาเสด็จเข้าไปแล้ว สาวัตถิง สู่เมืองชื่อว่าสาวัตถีบินดายะเพื่อบินดาคาโตเสด็จไปแล้ว เคหทวารัง สู่ประตูแห่งเรือน พรามนัสสะของพราหมณ์ อนุปุเพนะ โดยลำดับนะครับ คาโตตัวนี้เป็นกริยาคุมภาคของ สัทธานะครับ ที่อยู่หน้าถัดมาแล้วนะครับ ที่แปลผ่านมาแล้ว ก็ วันนี้ก็จบ การแปลในประโยคที่ห้าอยู่ในเรื่องของมัทธกุณฑลีนะครับ ขอให้นักศึกษาทุกท่าน ได้ทำความเข้าใจในประโยคต่างๆที่ได้อธิบายไปแล้ว ศัพท์ไหนที่ยังไม่ชัดเจน ก็สามารถค้นคว้าได้ ตาม หลักวิชานั้นๆซึ่งมีอยู่แล้วทั่วไปก็จบ ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็ประโยคต่อไปก็ไว้วันต่อไปนะครับ